คุณแม่ว่าจะล้างพื้นกระเบื้องแล้วไม่ต้องล้างเลย ฝนตกลงมาล้างให้แล้วน้ำล้นอ่างบัวเพียๆน้ำขุ่นจะได้ใส น้ำฝนมาไล่น้ำขุ่น สาธุดูต้นดอกแก้วสิ เขียวเป็นพุ่มเลย เขียวขจีเลย ดอกคูณก็เหลืองอลาม ขอบพระคุณย่าพระพายปู่พระพาย อย่ามาเที่ยวด้วยนะเจ้าคะให้แต่พระพิรุณมาท่านเดียว ดูดอกแก้ว เขียวขจี ลมไม่มีดูซิบัวไม่กระดิกเลยขอบพระคุณแม่พระพายปู่พระพาย ดูดอกกุหลาบสวยงามสายฝนหยาดลง เอื้องกุหลาบค่ะ ดอกคูณ ฝนตกลงใส่คงไม่สวยแล้วล่ะคงจะโทรมละ น้ำจะได้ใสน้ำฝนมาไล่น้ำขุ่นที่อ่างบัว ดูดอกแก้วต้นนี้ก็งามเขียวขจี ธรรมชาติฝนตกลงมาต้นไม้ก็ยิ้ม น้ำฝนจากฟากฟ้าเหลือเฟืออย่ามีน้ำใจหยาดลงมาให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารห้วยหนองคลองบึง ให้มนุษย์ทั้งหลายได้อาศัยน้ำฝน ตกกล้าปลูกปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร สาธุขอบพระคุณเจ้าค่ะขอบพระคุณพระพิรุณขอบพระคุณธรรมชาติผู้สร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ที่เมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่มนุษย์โลกทั้งหลายพืชพันธุ์อาหารสัตว์โลกทั้งหลาย ได้พึ่งพาอาศัยนะเจ้าค่ะน้อมบุญ อุทิศให้เทพเจ้าฝนเทพเจ้าลมเทพเจ้าฟ้าทั้งหลายสาธุสาธุสาธุนะโม ทามีความดีทั้งปวงข้าพเจ้าทำมาจงสำเร็จแด่ เทพเจ้าเหล่าเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วฟ้าทั่วจักรวาลสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจงได้รับ สาธุการโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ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 เจ้าค่ะ